สลักสปูติงานะไอ วันดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นนูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะท่านผู้ชมไม่ใช่ Roblox <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เกม Roblox นะเกมLEGO X Fortnite นะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของมือถือ Android แล้วก็iOS Android แล้วก็ PC นะครับไม่มี iOS นะผมลืมนะครับตอนนี้ก็ไปโหลดกันมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำแชร์ใต้คลิปผมแปะไว้ให้แล้วนะครับลงผ่านแอปแท็บเอานะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแมงมุมโนตรึงว่ะเฮ้ยแมงมุมมันจะเล่นเราคนดูแมงมุมพร้อมจะเล่นคุณ เฮ้ยของแถวนี้เต็มเลยมาเก็บของก่อนละกัน เย้เก็บไม้นะหลักๆเราก็ต้องเก็บทรัพยากรพวกนี้ไปนะครับเพื่อที่จะไปคราฟของนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เอาชีวิตรอดไปนะครับ จะบ้าตายรายวันนี่มันจะมีแบบพวก อะไรนะไอ้พวกผลไม้อย่างนี้นะรับเบอร์รี่อะไรพวกนี้เราสามารถกินได้นะท่านผู้ชมนะกินได้โดยการกดคลิกขวานะครับนี่คลิกขวาแบบนี้เลย โอ้ยโดนตีโดนตี เอาไปคราฟอาวุธไว้นะนี่คนดูอย่างเงี้ย ไปดีกว่า เฮ้ยเอาดิ ต้องล่อมันมาคนดูตอนนี้ผมจะตรุยเย่แล้วเดี๋ยวรีบวิ่งไปก่อนกลับมาก่อนให้ NPC เราช่วยนะครับคนดูนะ คราฟอาวุธก่อนเลยมึงโดนกูแน่ damage 2โอเคครับอันนี้ด้วย เย้ NPC เรามาช่วยแล้วสวยสวยอุ้ยถึกอุ้ยถึกถึกดาถึกดาอะไรดาแป๊บนึงผมสลับอาวุธก่อนเลย ถึกดาอะไรดาดูเถอะดูเถอะ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเย่เย่เย่เลยเลยเพื่อน เลยเลย เอาว่าเอาว่าโหดดาอะไรดานี่นี่นี่รอเก็บของตึงๆโอ้ NPC เราแม่งตึงจัดเลยว่ะคนดูดูดิ เอาเลยครับเอาเลยครับพี่ เย้ โอเค เราต้องสร้างที่อยู่เราขึ้นมาดีๆก่อน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สร้างอารมณ์เลื่อยไม้ก่อนนะคนดูนะ เราสร้างในบ้านได้ไหมอุ้ยสร้างได้นี่ในบ้านเนี่ยต่อไปเราสร้างในบ้านดีกว่านะคนดูนะผมว่านะไม่งั้นมันแบบเดี๋ยวมันอันนี้ไง ทำงานทำของอะไรไม่ได้โอเคนี่ เลื่อยไม้ โว้มาแล้วว่าอันนี้อะไร plank โอเค adjustment เลยเรา quick deposit เอาเยอะๆเอาเยอะๆรอมันเลื่อยไม้เสร็จนะครับคนดูนะ Wooden Common ผมต้องไปเก็บของมาอีกนะนี่นะคนดู ดูก่อนนี้ตรงนี้สร้างคืออะไรว่า Village Square โอเค ได้ไม้มา2อันแล้วผมต้องหาตัดต้นไม้ก่อนนะคนดู เอาเรามือเปล่าได้ไหมมาคนดูนะ เดี๋ยวผมเก็บเนื้อออกข้างนอกก่อนW เดี๋ยวกดคลิกขวาได้ไหม ลองมือเปล่าดิมือเปล่าตัดต้นไม้ได้อยู่คนดู เย้ อาวุธนี่เก็บเอาไว้ดีกว่า หาตัดต้นไม้แถวนี้ก่อนผมจะหาไม้มาทำทรัพยากรนะครับคนดูนะ very good เก็บของแถวนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันกลางคืนก่อนนะคนดูนะมันจะไม่ทันนะครับไม่ทันการทันงานนะ เย้ very nice เฮ้ยมีแกะเดินมาแถวนี้ด้วยรู้สึกว่าผมจะเห็นวัวด้วยนะมันจะมีไก่มีแกะมีวัวด้วยนะเราสามารถตีพวกไก่พวกแกะพวกวัวอะไรพวกนี้ได้นะครับนี่อย่างนี้ นี่ เอาเนื้อมาให้ฉัน บากานี่ตีแกะได้นะ นี่ เอาว่ะมันจะมีพวกแบบแมงมุมมีพวกเสืออะไรพวกนี้นะตอนนั้นนะผมเห็นไอ้นี่ วัวแถวนี้ใช่ไหมคนดูเดี๋ยวพาไปดูวัวหน่อยนะฮะท่านผู้ชมนะ จะมาในฉันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ เฮ้ยตรงนั้นมันมีอะไรวะ อ๋อนั่นมันก้อนหินนะครับเป็นแร่นะ เฮ้ย แมงมุม ไหนวะตอนนั้นผมเจอฝูงวัวแถวเนี้ย ฝูงวัวไปไหนแล้วเอ่ย โอ้ยมีหมาป่าด้วยคนดู ชีสเอามา มาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหโคตรแรง What the hell แรงจัดจัดแรงจัดจัดหนีก่อน เฮ้ยโอ้โหแรงอุ้ยแรงจัด นี่กลับไปก่อนดีกว่า เก็บของเก็บไม้ก่อน ว้า เฮ้ย แล้วมาตีเราทำไมนะเพื่อนปะโถเอ้ยเราทำอะไรให้นายเนี่ย เราแค่จะมาหาของเฉย เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะคนดูนะมันเป็นออนไลน์นะครับ กราฟิกอาจจะ drop ลงไปบ้างนะใครที่เล่นบนมือถือนะครับ แต่คนที่เล่นบนคอมแบบกราฟิกจะสวยจัดเลยแหละผมบอกเลย เย้ เย้เก็บของมาครับ มีเล่นในส่วนของ Android ก่อนอย่างเดียวนะ iOS ยังไม่มานะครับแล้วก็ PC นะ ที่แต่ก่อน iOS เขาเอาลงแล้วแต่ว่าเกมมันมีปัญหาก็เลยถอดออกจาก store นะ <laughs> กับ Epic Game นะครับ Android iOS เขามีApple ก็มีปัญหากับ Epic Game เริ่มได้ของดีแล้วไปเราจะกลับบ้านไป คราฟของหน่อยละกันเฮ้ยไอ้เจ้าพวกไก่นี่มันเต็มไปหมดเลยนะบากา จริงๆเราไปตะลุยตรงนู้นได้นะเดี๋ยวเรามาเก็บของแถวนี้ก่อน ลัมเบิลโอเค Quick Deposit อ้าว take ออกมาก่อน เจ๊งดีพายไม่สร้างกี่อันเนี่ย เอาสร้างให้หมดอะมีเท่าไหร่ก็สร้างให้หมด เย้ นี่มาแล้วอาวุธเราต่อไป อันนี้ common หนึ่งไม่ใช่อาวุธดิมันเป็นนี่อาวุธอยู่นี่โอ้ sword ได้แล้วว่าเริ่มมีดาบกับโล่แล้วโอเค cloth นี่หาตรงไหนวะเนี่ยมันมีโล่มาแล้วนะคุณดูนะ ผมต้องสร้างเจ้าตัวนี้ไว้หน่อย นี่เลื่อยสปริงเดี๋ยวแป๊บนึง กล่องเก็บ สัมภาระ หนึ่งงานโอเค โหลดเก็บไว้หน่อย โหลดเก็บไว้โอเค very good อุ้ยตัวเราหนาวคนดู ไม้นี่ต้องใช้นะคนดู อุ้ยตัวหนาวตัวเราหนาว Very good bro นี่จะมาทำของตรงนี้นะครับ เทคออกมาก่อน ทำดาบก่อนเลยใช่ไหม นี่ดาบนะครับมา มีดาบแล้วเว้ย เย้ นี่ quest เราเสร็จนะครับเมื่อกี้นี้เราสร้างดาบได้แล้ว ไหนนะดาบเรานะอยู่ไหนนี่มาแล้วครับคนดู ยังรออย่างตึงนี่มาดิที่เหลือคือสร้างโล่นะคนดูนะ มือสองเนี่ยโล่เนี่ยโล่ต้องอันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมทำไม้เพิ่มสักหน่อย4 อัน 5 อันไม้เก็บไว้ แล้วก็ ทำในส่วนของอย่างอื่นนะ ไม่ใช่นี่ไอ้นี่ผมต้องสร้างมันด้วยนะนี่ใช้หิน5 อันกับไม้5 อันใช่ไหมโอเค นี่ผมต้องสร้างอีก1 2ตรงนี้เป็นกิวน่าจะไว้ทำอาหารแน่นอนเลย ไม้5 อันกับหิน5 อันโอเคผมต้องไปเดินตามหาไม้ก่อนนะ จริงๆตัดเอาแถวนี้ก็ได้ไม้อะ ผมไม่อยากตัดนะเพราะเวลามือออกมันหนาวเห็นไหมเริ่มหนาวแล้ว โอเค snowberry เนี่ยผมต้องไปโซนฝั่งนู้นนะถึงจะไม่หนาวมากนะครับ นี่ไหมถ้าผมอยู่โซนฝั่งนั้นนะโคตรหนาวหนาวจัดๆเลยไปไม่ค่อยได้นะต้องมาแถวนี้ หินได้มานะแกรนิต เย้อุ้ยไม้แถวนี้เต็มเลยนะ กินอาหารซะหน่อย เอ้าโยนไม้ไปทำไมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิ นี่มีดาบแล้วเว้ยเอาสิ มีดาบแล้วเว้ยเอาสิ โอ้โหเจอวัวคนดูเจอวัว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไงวัวที่แบบผมบอกไว้นะครับ นี่วัวอยู่แถวนี้เลยนะเนื้อวัวเท่าไหร่ดิ นี่แน่ ไอเนื้อเหมือนกันนะ ถ้าเรากด E คือจะเป็นการลูบนะอุ้ย อ๋อ ถ้าเราลูบเราจะได้อู้ได้กล่องนมมาหนึ่งอันคนดูดูดิ เย้ very good bro กินนมได้ด้วยนะ Nice มันจะเพิ่ม stamina นะท่านผู้ชมนะ เล่นกับวัวเล่นกับวัวโอเค ไปวัวตัวอื่นดิเฮ้ยมีหมาป่าแถวนี้ด้วยว่ะคนดูผมต้องโยนไฟไว้ เล่นกับวัวแถวนี้ก่อน โอเคได้กล่องนมมาอุ้ย มาดิมาดิหมาป่าไอหมาป่าเวน มาสิวะ เอาสิเอาสิวู้ฮู้ ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยพี่โคกเนี่ย พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เอาอาหารมาใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ช่องเสริมนะครับ ผมกินอาหารแป๊บ เดี๋ยวตุย นี่ถ้าอยู่แถวนี้จะไม่ค่อยหนาวแต่อยู่โซนนู้นน่ะหนาวจัดเลยนะเห็นไฟไหม สงสัยผมต้องอาจจะต้องย้ายอาณานิคมมาแถวนี้นะ ตับ เย่ฟาร์มของชิวๆซะหน่อยเก็บไม้มาเยอะๆนะครับเก็บไม้กับหินนะฮะ ที่จริงเราตีต้นไม้ก็ได้นะอุ๊ยเอาอย่างเงี้ย ดีมีดาบแล้วง่ายขึ้นอยู่อย่างเงี้ย หินต้องเก็บเยอะๆนะหินพักหลังๆนี่ใช้หินเยอะนะ นี่ผลไม้ผลไม้ พืชผักผลไม้ pumpkin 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 นี่แปลว่าฟักทองนะครับคนดูนะ เป็นศัพท์เล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่น้องๆหนูๆที่แบบว่ากำลังจะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ ไม้นี่เขาจะเรียกว่า wood นะ wood อุ้ยเราเจออะไรอ่ะอุ้ยเราเจอคนเอ้ยไม่ใช่เราเจอสัตว์ประหลาดคนดู เฮ้ยซอมบี้เปล่าวะ ว้ายซอมบี้คนดูโอ้ยโอ้ยสองตัวเลย อุ้ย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 ทำไมมันเยอะจังวะแถวนี้สี่ตัวเลยคนดูโอ้โหมาเป็นบองกองทัพเฮ้ยเฮ้ยบ้านอยู่ไหนวะบ้านเราอยู่ไหนวะคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสดงว่าตอนกลางคืนค่อนข้างอันตรายนะครับคนดูนั่นนี่อุ้ยเรามาผิดทิศเรามาผิดทิศ อุ้ยเริ่มหนาวแล้วด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายของตกหมดเลยนะคนดูนะผมบอกให้ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้มากันเต็มเลย <laughs> มากันเต็มเลย โอ้มาหมู่บ้านให้ NPC เราช่วยโอ้โห โอ้ยมีตัวเคลี้ยงอันนั้นได้ด้วยนะคนดูนะรอมาใกล้ๆก่อน รอดมารอดมาคนดู รอดมารอดมารอดมา มาดิก็มาดิ ก็มาดิ นี่ โอ้โหเต็มเลยมีนักธนูด้วย ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ เย้ ให้ NPC เราช่วยนะครับคนดูนะ มาดิครับมาดิครับ <laughs> มาดิครับพี่ มาดิครับพี่ โอ้พวกผีโครงกระดูกนะอย่างเงี้ย skeleton NPC ช่วยด้วย นี่ไงว่าแล้ว NPC เราจัดไปแล้วเมื่อกี้นี้2ตัว สวยสวยสวย แต่ก็ NPC ช่วย NPC ก่อน เกือบตุยเย่นะเอาของมาแจกนี่หว่าพวกนี้แสดงว่าตอนกลางคืนมันเราไม่ควรออกนอกบ้านจริงๆนะ เรามีโอกาสตายได้เลยนะเนี่ยคนดู ใส่ กินอาหารก่อนนะฮะ กลางคืนนี่อันตรายนะฮะมันจะมีบอก location อยู่ด้านล่างด้วยนะ โอเค แล้วเราก็จะสร้างจุดต่อไปนะครับเป็นอันนี้วิลเลจมันคืออะไรเนาะ จะเป็นวิลเลจ โรลลิ่งซาวโอเค ระวังสูงๆเลยไม่ได้เหรอ ต้องโซนนี้นะ อ๋อมันจะเป็นโซนปลอดภัยนะในการสร้างแน่นอนเลยนะคนดู โอเค เอาเป็นอะไรสีอะไรดี สีฟ้าสีแดงแล้วกัน confirm นี่ เอาว่ะเริ่มสร้างบ้านได้แล้วนะ very good bro นี่เราก็สร้างได้เพิ่มแล้วนะตอนนี้ จุดอ๋อเราเริ่มสร้างเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับนี่มีแปลนอะไรอย่างเงี้ยนะ ชั้น2ชั้น3โอ้โอเคเลยเอาว่ะ ไม้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องสร้างจุดต่อไปนี่เป็น เป็นจุด stamina เลือดอะไรพวกนี้นะ โอเคเรา up level บ้านได้ด้วยนี่หว่าคนดู โอเค very good มันจะเป็นจุดฮิวนะอุ้ย ยังไงวะยังไงวะ เดี๋ยวผมต้องทำอะไรต่อนะผมต้องสร้างพวกนี้ต่อ เฮ้ยนี่มีอะไรมาเต็มเลยนะนี่ชั้น2ชั้น2อ๋อทำรั้วได้ด้วยนะมีรั้วมาแล้ว ไว้กันอาณาเขตตอนกลางคืนนะ ผมต้องสร้างเจ้าตัวนี้นะ อันนี้ lumber mill ไปแล้วโอเคเฮ้ยมีคนมาแล้วมีคนมาอยู่ นี่ผมต้องสร้างไอ้ตรงนี้ ใช้หิน30อันใช่ไหม ไม้กับ wood โอ้ผมต้องไปล่าหมาป่านะ นี่มีคนเข้ามาเพิ่ม ในสุมิตอยู่ยินดีได้รู้จักนะ โอเคมีคนมาอยู่ในหมู่บ้านเราเพิ่มว่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ part นี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครแบบอยากโหลดมาเล่นนะครับก็ไปโหลดมาได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเนาะคุณดูเนาะ ได้ทั้งในส่วนของมือถือ Android แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโคตรเท่โคตรตรึง เอาว่ามันต้องการอะไรมา ต้องการอันนี้หรือเปล่าบ้านหรือเปล่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย